มันจะช่วยในส่วนของการแก้ริ้วรอยในระดับลึกกว่า แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่มากกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับส้มในช่อง Rasita Beauty Official นะคะ ก็มีเคล็ดลับการนวดแก้แล้วก็นวดลดริ้วรอยเฉพาะจุดมาฝากทุกคนอีกเช่นเดียวกันนะคะ เช่นเคยค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆ แต่ว่าวันนี้อาจจะเป็นเทคนิคที่มีความลึกนิดนึงเนาะในการนวดนะคะ หลายคนกังวลนะคะ เกี่ยวกับการที่เราแบบมีร่องแก้มใช่ไหมคะ จริงๆแล้วริ้วรอยบนใบหน้าเราอะมันไม่ได้มีแบบว่าเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ทุกคนที่ชัดๆแล้วพอเรามีตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเริ่มดูมีอายุนะคะ นั่นก็คือบริเวณร่องแก้มใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ก็คือช่วงใบหน้าช่วงล่างร่องน้ำหมากร่องแก้มใช่ไหมคะ แล้วก็บริเวณนี้เลย บริเวณหน้าผากถ้าเป็นใบหน้าช่วงบนนะคะ ซึ่งก็เออมันทำให้เราดูมีอายุมากขึ้นประมาณนั้นนะคะทำคลิปลดร่องแก้มเนี่ยหลายคลิปเหมือนกัน แต่วันนี้มันจะเป็นเทคนิคใหม่นะคะ ปกติเรานวดเรานวดด้านนอกนะคะ เรานวดด้วยผิวด้านนอกของเรานะคะ ตามแนวกล้ามเนื้อเวลาที่ส้มสอนนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาแชร์ทริคนวดกล้ามเนื้อด้านใน มันจะช่วยในส่วนของการแก้ริ้วรอยในระดับลึกกว่า แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่มากกว่า บางคนบอกว่าทำตามคลิปที่เคยสอนละ แค่ดีขึ้นแต่ยังไม่ดีเท่าที่ตัวเองพอใจ หรือบางคนบอกอาจจะไม่เห็นผลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองนวดแบบนี้ดูเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนวดแก้และลดร่องแก้มลึกด้วยเทคนิคการนวดกล้ามเนื้อจากด้านในไปดูกันเลยค่ะ
สิ่งแรกนะคะ ล้างมือให้สะอาดใครเล็บยาวตัดเล็บหรือว่าใส่ถุงมือทำในขณะที่เรามีครีมอยู่บนใบหน้า ห้ามทำตอนที่ผิวเราแห้งหรือหน้าแห้งเด็ดขาดนะคะ วางนิ้วโป้งนะคะ เข้าไปในช่องปากของเรานะคะ แล้วก็สามนิ้วของเราอยู่ด้านนอก รูดขึ้นนะคะ จากบริเวณร่องแก้มนะคะ หรือมุมปากเนี่ยไล่ขึ้นไปตรงปีกจมูก ตามแนว ร่องแก้มของเราที่เราเห็นเป็นร่องๆได้เลยค่ะเวลาลูดนะคะ มันจะมีทริคอย่างหนึ่ง เวลาลูดนะ เราจะลูดนิ้วโป้ง และนิ้วสามนิ้วเนี้ย เราจะลูดขึ้นไปพร้อมกัน รูดขึ้นอย่างเดียวนะคะ สิบครั้งค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ส้มทำ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความ เอ่อ รู้สึกประหลาดประหลาดนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราสบาย แล้วก็ดูตรงนี้มันตึงทันทีหลังทำนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าอย่าลงน้ำหนักมือแรงค่ะ เพราะว่าด้านในที่เราจับตรงกระพุ้งแก้มของเราเนี่ย คือนิ้วโป้งของเราเนี่ยให้ลงเบาๆเนาะ ค่อยๆทำนะคะ เพราะมันอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ถ้าเราทำแรงนะ แต่ถามว่ารู้สึกดีไหม รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่าตรงร่องเนี่ยมันตึง แล้วก็ถ้าเราสังเกตดีๆอะค่ะทุกคน ตรงมุมปากส้มอะมันจะดูยกขึ้น แต่ต้องลองทำเองถึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ หลังจากนั้นเรามาทำอีกด้านหนึ่งด้วยวิธีเดียวกัน สิบ ครั้งค่ะ ต่อมา step ที่สองนะคะ ใช้ข้อนิ้วนะคะ ลูดนะคะ ไล่ตามร่องแก้มขึ้นไปถึงบริเวณ หัวคิ้วนะคะ จริงๆที่ส้มลูดออกไปอย่างนั้นนะคือมันง่าย แต่จริงๆนะคะ เราจะพอยแค่ที่หัวคิ้ว ตามแนวกล้ามเนื้อที่ส้มขึ้นให้ที่รูปแบบนี้เลยนะคะ รูดไปนะคะ ไล่ตั้งแต่ร่องน้ำหมาก ร่องแก้ม ข้างจมูกขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ สิบครั้งอีกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมา step ที่สาม ใช้นิ้วนางกับนิ้วกลางนะคะ รูดตามจุดค่ะ จุดแรกคือบริเวณร่องน้ำหมากนะคะ ตามจุดที่ส้มพอยไว้ให้ นวดประมาณ สาม ครั้งหมุนวนแบบนี้ แล้วรูดไปตามกรอบหน้า ขึ้นไปที่หน้าใบหู ทำจุดละ สาม เซตค่ะ เวลาเรานวดหน้าหรือว่าเราทำนวดลดริ้วรอยนะ มันจะต้องเป็น step ของมันนะคะ จะทำท่าเดียวแล้วลดเลยนะคะ แล้วมันจะแบบอยู่คงอยู่ทนจะไม่ได้นะคะ ถ้าเราทำไปตาม step แบบที่ส้มบอกดูแลกล้ามเนื้อทุกมัด แล้วทำแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยอยู่นานและเห็นผลที่ชัดเจนขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็มาทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ทำตามจุดเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ จุดแรกคือจุดตรงร่องน้ำหมาก จุดที่สองนะคะ ก็คือบริเวณมุมปากค่ะ จุดที่สามคือปีกจมูกนะคะ ไล่ขึ้นไปนะคะ ร่องน้ำหมากไปจนถึงหน้าใบหูหรือกรอบหน้านะคะ มุมปากไปจนถึงหน้าใบหู แล้วก็ปีกจมูกใกล้ลูดไปเกือบถึงขมับแบบนี้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบเทคนิคนี้นะคะ ลองเอาไปปรับไปใช้ดูนะคะ แนะนำนะคะ ร่องแก้มใครลึกมากๆ ลองทำช่วงแรกวันเว้นวันก่อนนะคะ การนวดลดริ้วรอย การนวดใบหน้าเพื่อดูแลตัวเองนะคะ มันไม่ใช่เป็นการที่เรานะจะเห็นผลลัพธ์ภายใน สองถึงสาม วันนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่หลังนวดเราจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นค่ะ ถามว่ามันกลับมาไหม มันกลับมาแน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่าเรายังใช้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็ดูแลอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่กดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ส้มลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ